กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกบริการผสมเทียมโคให้กับสมาชิกในพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์จำนวนหนึ่งรายนะคะซึ่งเป็นโคของนายจักรพงษ์ชาตะเวทีณบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลนาใต้ อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวนสองรายดังนี้นะคะ หนึ่ง ผสมเทียมให้กับโคของนายมิตรแก้วเบี่ยงโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบามันแดง สอง ผสมเทียมให้กับโคของนายสมานจันทองโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบามันแดงในพื้นที่บ้านบุสงาหมู่สิบตำบลน้ำร้อนและบ้านนางง่วหมู่เก้าตำบลนางง่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมของหน่วยลงพื้นที่ผสมเทียมโคโดยใช้เชื้อโคแช่แข็งของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวนสองรายในพื้นที่บ้านเก่าหมู่หนึ่งและบ้านทุ่งสาราหมู่หกตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ